อ้าวพลอย
เอ้าพึ่ง
เป็นไงบ้างสบายดีไหมไม่ได้เจอกันตั้งนาน
สบายดีแล้วพึ่งล่ะ
ฉันก็สบายดี ขายแซนด์วิชเหรอน่ากินมากเลยนะเนี่ย
อืมเลือกก่อนได้เลยนะฉันทำหลายหน้าเลย
งั้นฉันเอาไข่กับไส้กรอกละกัน
ได้เลย
เออนี่แกขายแซนด์วิชเป็นงานเสริมเหรอ
เปล่าหรอกขายเป็นงานหลักนี่แหละ
อ้าวฉันนึกว่าแกจะทำงานพวกบริษัทอะไรซะอีกตอนแกเรียนอ่ะแกเรียนเก่งมากเลยนะ
คือตอนนั้นพ่อฉันเสียอะแล้วแม่ก็ต้องทำงานหาเลี้ยงฉันคนเดียวฉันก็เลยออกมาช่วยแม่ทำงาน
ฉันเสียใจเรื่องพ่อด้วยนะ ยังไงก็สู้ๆล่ะฉันเอาใจช่วย
ขอบคุณนะพึ่ง
เออจำอีฟกับปีใหม่ได้ไหมเราทำงานที่เดียวกันนะพรุ่งนี้วันหยุดไปหาอะไรกินกันไหม
อืมได้สิไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้วคิดถึง
งั้นพรุ่งนี้สักบ่ายเราเจอกันที่คาเฟ่ซอย41นะ
อืม นี่จ้ะ40 บาท
นี่จ้า ไปก่อนนะ
เออนี่พลอยมาเป็นแม่ค้าขายแซนด์วิชแล้วเหรอ
ฮะ จากสาวป๊อปเนี่ยนะ
ใช่ พลอยทางนี้
สวัสดีทุกคนขอโทษนะฉันมาช้า
ไม่เป็นไรพลอยฉันเข้าใจ นี่นั่งรถเมล์มาใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วพวกเธอขับรถกันมาเหรอ
งั้นเดี๋ยวค่ะกลับฉันไปส่งเอง
ขอบคุณนะพึ่ง
อ๋อเห็นเพิ่งบอกว่าแกขายแซนด์วิชเหรอ
ใช่แล้ววันนั้นที่พึ่งกินเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยมากฝีมือแกดีนะพลอย
ไม่ขนาดนั้นหรอก
แล้วขายกล่องเท่าไหร่อ่ะ
กล่องละ20 บาทอะ
ฮะ กล่องละ20อะนะ นี่ต้องขายเท่าไหร่เนี่ยถึงจะได้เงินเท่าเรา
นั่นสิ อย่างเราอ่ะตั้ง20,000กว่า
แต่ก็อย่างว่าเนาะเรียนไม่จบทำอะไรได้ก็ต้องทำไปก่อนอะ
นั่นสิ สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับเวอร์
นี่พวกแก
ไม่หรอกฉันก็เสียดายแทนแกนะเนี่ย ถ้าแกได้ทำงานแบบฉัน แกน่าจะชอบอะได้ดูแลลูกค้า VIP ได้ไปดูงานที่ต่างประเทศเป็นว่าเล่นเลย
โหงานของพวกแกดูน่าสนุกจัง
ไม่ใช่แค่สนุกนะแถมยังได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะด้วย แต่ก็ต้องแลกกับความรับผิดชอบหลายๆอย่าง
ใช่ บางทีฉันก็อยากเป็นแม่ค้าขายแซนด์วิชธรรมดาธรรมดานะ มันดูไม่ต้องใช้สมองดีอะ
ปีใหม่อีฟ กินข้าวดีกว่าเย็นหมดแล้วเนี่ย กินข้าวลูก
นี่พวกแกกินกับสาหร่ายจาบานสิอร่อยนะ
หืมอร่อยนะเนี่ยพลอย
อืมก็ดูน่าอร่อยดีนะ แค่ขายแล้วพลอย
ฉันซื้อมาจากแอปส้มอ่ะพิมพ์5โมงเย็น Channel ตอนนี้มีโปรซื้อ2แถม1อยู่นะ
เออเพิ่งอีฟฉันจะสั่งอ่ะพวกแกเอาปะ
ฉันเอาด้วย
ปีใหม่ได้เวลาแล้วกลับกันเถอะ
อ้าวจะไปกันแล้วเหรอ
ใช่พวกฉันมีทำทรีทเมนต์หน้ากันต่ออะ
โอเคจ้ะงั้นไว้เจอกันใหม่นะ
เออ ฉันฝากจ่ายด้วยนะแล้วก็เงินในชิ้นเอง ไป
พลอยแกอย่าไปสนใจพวกนั้นเลยนะมันก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วพูดไปเรื่อย
ขอบคุณนะพึ่งที่แกเข้าใจฉัน
ไม่ใช่คนจบปริญญาทุกคนเขาจะดูถูกคนเรียนน้อยนะอย่าไปคิดมากขนาดฉันบางทีฉันก็โดนเลยที่ฉันไม่ได้จบจากมหาลัยดังๆน่ะ
จริงเหรอไม่น่าเชื่อเลยอะว่าจะมีเรื่องแบบนี้ด้วย
ช่างมันเถอะอย่าไปสนใจเลย เออพลอยเดี๋ยวฉันจะช่วยแกขายแซนด์วิชนะ
ยังไงอะ
เดี๋ยวฉันจะเปิดรับออเดอร์เพื่อนๆที่ออฟฟิศแล้วแกก็เอามาส่งคนที่ออฟฟิศฉันน่ะชอบกินอะไรง่ายๆตอนเช้าอยู่แล้ว
ขอบคุณนะพึ่ง
ฉันว่าฉันจะช้อปปิ้งแล้ววันเนี้ย
ที่ไหนฉันไปด้วย
อีฟปีใหม่
อ๋อถึงว่าสิฉันถามเพื่อนว่าสั่งแซนด์วิชที่ไหนก็ไม่ยอมตอบ
ที่แท้ก็พลอยนี่เอง
มาเอามานี่เลยของฉันปูอัดสองแล้วก็แฮมชีสสอง
เท่าไหร่จ๊ะพลอย
80 บาทจ้ะ
อืมนี่จ้ะ
โหแบงค์500เลยเหรอ
อีฟแกมีแบงค์ร้อยปะ
ไม่มีอ่ะฉันมีแต่แบงค์พัน
คือฉันไม่มีทอนนะสิงั้นเอาไว้ก่อนก็ได้
งั้นแกก็เอาแบงค์500ไปไม่ต้องทอนนะแล้วก็ส่งแซนด์วิชให้พวกฉันให้ครบ500นี่แหละ
พลอยมานานแล้วเหรอ
ฉันเพิ่งมาถึงอ่ะ
พึ่ง
ไอ้
พลอย
พลอยเขามาส่งแซนด์วิชอะเพิ่งสั่งให้ไอแล้วนะ ฉันกับไอซ์อ่ะเราสองคนเป็นแฟนกันแล้วนะ
อ๋อ ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณนะ เออพลอยเดี๋ยวแกเอาแซนด์วิชไปส่งที่แผนกไอชั้น3นะ
อ๋อ ได้เดี๋ยวฉันไปส่งให้
แหม เอามาให้เห็นขนาดเนี้ยคงรู้ตัวแล้วมั้ง
อะไรหรอ
ก็มันเป็นแผนของพึ่งที่ตั้งใจพาพลอยมาเจอไอซ์ไง
อ้าว แล้วทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
ก็พอไอซ์เห็นพลอยในสภาพแม่ค้าจะได้เลิกชอบพลอยไง เอ้า ก็ไอซ์มันเคยชอบพลอย แกไม่รู้หรอ
อืม
แกนี่รู้ใจฉันจริงๆเลยนะอีฟ ตอนเรียนโคตรหมั่นไส้มันเลยอะเรียนก็เก่ง แถมเป็นสาวป๊อปอีก ถ้าผู้ชายมาเห็นมันในสภาพแม่ค้าแบบเนี้ยใครจะชอบวะ
จริง ฉันโคตรเบื่อเลย เวลาที่ผู้ชายเข้าหาฉัน สุดท้ายก็ไปจีบพลอยอยู่ดี
อันนี้ปมปะเนี่ย
ก็นั่นแหละ
อ้าว ไอ้
พลอย เป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าอ่ะ ขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน เรามีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ โอเคหรือเปล่าพลอย มีอะไรก็ปรึกษาเราได้นะ
ขอบคุณนะ แล้วงานเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีนะ ได้ทำงานที่ตัวเองเรียนมามันก็โอเค ถึงจะมีอุปสรรคบ้างก็แก้ปัญหากันไป
อืม ก็ดีแล้วแหละ
แล้วพลอยล่ะ งานเป็นไงบ้าง
เราก็เป็นแค่แม่ค้าขายแซนด์วิชธรรมดานี่แหละ งานมันก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่
อ๋อเรากินแล้วนะ อร่อยมากเลยอ่ะพลอยทำเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ขอบคุณนะ
เออ เราว่าพลอยทำแบบนี้ดูก็ได้นะ เราว่าน่าจะขายดี
โห หน้าตาน่ากินจัง ไว้จะลองคิดสูตรใหม่แบบนี้ดูนะ ขอบคุณนะไอซ์
ไม่เป็นไรเลยพลอย
เฮ้ยถ้าเรียนจบปริญญาก็คงจะดี เราคงได้ทำอะไรมากกว่าขายแซนด์วิชอะ
พลอย ความสำเร็จไม่ได้วัดที่ใบปริญญาอย่างเดียวนะ ความรู้ไม่ได้มีอยู่แค่ในห้องเรียน เออ เราว่าพลอยทำแบบนี้ดูก็ได้นะ เราว่าน่าจะขายดี
คอร์สเรียนธุรกิจ ออนไลน์ ฟรี หืม น่าสนใจเยอะมากเลยนะเนี่ย หืม อร่อยดีนะเนี่ย เสร็จแล้วแพคเกจจิ้ง ขอบคุณมากๆนะคะคุณนัทที่อนุญาตให้พลอยเอาแซนด์วิชมาขายหน้าร้าน
ไม่เป็นไรเลยครับแซนด์วิชของคุณพลอยเนี่ยอร่อยมาก
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
แกแซนด์วิชร้าน KP นี่น่ากินเนาะ
ใช่ใช่แพคเกจจิ้งก็น่ารัก
แถมขายถูกด้วยเนาะ พลอย
อ้าวสวัสดีทุกคน
นี่แกไปอยู่ไหนมาเนี่ย
นั่นสิ พอขายแซนด์วิชครบ500ก็หายไปเลยนะ
โทรไปก็ไม่ยอมรับ แถมยังย้ายร้านไปขายที่อื่นอีก
พอดีฉันเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่อ่ะ
แล้วแกย้ายไปขายแซนด์วิชอยู่แถวไหนอะ
ก็แถวนี้แหละ
นี่ไม่เจอกันตั้งหลายปี ยังขายแซนด์วิชอยู่อีกเหรอ
อืม
เฮ้อน่าสงสารจริงๆเลย ขายของอยู่กี่ปีกี่ปีก็ยังอยู่ที่เดิม
อยากทำงานอย่างอื่นไหมพลอย ฉันช่วยหาได้นะ เผื่อจะมีหน้าที่การงานดีๆแบบคนอื่นเขาบ้างอะ
แต่มันยังไม่จบป.ตรีนะแก จะทำงานอะไรได้ล่ะ
พวกแก พูดแรงไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกพึ่ง ที่อีฟกับปีใหม่พูดมันก็เรื่องจริงนั่นแหละ แล้วนี่ไอไม่มาด้วยเหรอ
เขาเลิกกันไปแล้ว
เออ มาไวไปไวมาก
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ พอดีมีธุระ
จ้ะ วันไหนว่างก็แวะไปขายแซนด์วิชที่ออฟฟิศได้นะ อยากอุดหนุน
ทำเป็นมีธุระ จะไปเล่ขายของต่อละสิไม่ว่า
โอ้ยนี่แกก็เอาความจริงมาพูด
ไปเถอะ เราไปคาเฟ่เปิดใหม่กัน เมนูที่เนี่ยอร่อยมากเลยนะ ร้านเนี้ยเปิดใหม่เลยนะ ฉันตามมาจากรีวิว
รับอะไรดีคะ
อ้าวพลอยทำงานอยู่ที่นี่เองเหรอ
อ๋อ แล้วที่บอกว่ามีธุระนี่ก็คือมาเป็นเด็กเสิร์ฟอะเหรอ
เหนื่อยหน่อยนะ ไม่ได้เรียนจบมีความรู้เหมือนเพื่อนๆเขา ก็เลยต้องมาใช้แรงงานแบบนี้
แกก็พูดแรงเกิน อย่าลืมสิว่าตอนพลอยเรียนอ่ะพลอยเขาเรียนเก่งมากเลยนะ สอบได้ที่หนึ่งตลอดเลยอะ
เหนื่อยไหมพลอยที่ต้องเป็นเด็กเสิร์ฟแบบเนี้ย
ไม่เหนื่อยเลย ฉันชอบ
ไอมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
พอแกลง story check in ที่นี่แน่เลยอะไอเลยตามมาถูก
แล้วนี่ไอเอาดอกไม้มาง้อพึ่งเหรอ
ไม่ใช่หรอก ดอกไม้เนี้ยสำหรับพลอยต่างหาก
ฮะ
ยินดีด้วยนะพลอย ในที่สุดก็เปิดร้านเป็นของตัวเองได้ เก่งมากเลย
ขอบคุณนะไอซ์
เปิดร้านเป็นของตัวเอง
อ้าว นี่ยังไม่รู้กันเหรอว่าร้านเนี้ยพลอยเขาเป็นเจ้าของร้าน
พลอยเป็นเจ้าของร้านนี้เหรอ
ใช่ แล้วแซนด์วิชที่อยู่ในเมนูเนี้ยพลอยเขาเป็นคนคิดหมดเลยนะ
ขอบคุณพวกแกมากเลยนะที่มาอุดหนุนกันวันนี้
นี่มันอะไรอ่ะทำไม
ก็เพราะพวกเธอนั่นแหละที่ทำให้ฉันมีวันนี้ ถ้าไม่ได้พวกเธอคอยดูถูกฉัน ฉันก็คงไม่คิดพัฒนาตัวเองจนมาถึงวันนี้หรอก แล้ววันนี้พวกเธอจะกินอะไรอ่ะ สั่งเลยนะ เต็มที่เลยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ถือว่าเป็นคำขอบคุณ
ใครอยากจะกินก็กินนะฉันไม่กิน
ยินดีด้วยอีกครั้งนะพลอย
ขอบคุณไอซ์นะที่คอยแนะนำ ไม่งั้นพลอยคงไม่มีโอกาสแบบนี้หรอก
ไม่ใช่เพราะไอซ์เลย เป็นเพราะพลอยต่างหากที่หาความรู้เอง ไอซ์บอกแล้ว ความรู้ไม่จำเป็นต้องมีอยู่ในห้องเรียนเสมอไป
นี่พลอยกำลังคิดเมนูใหม่ด้วยนะ ไอซ์ช่วยลองชิมหน่อยสิ
ได้สิ แต่จะไม่ท้องเสียใช่ไหม
บ้า